สวัสดีค่ะ สวัสดีที่รักทุกคนนะคะ วันนี้สุนีก็อยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรมรักน้ำรีสอร์ทนะคะ จะพาทุกท่านมาทานมื้อเช้ากันนะคะ ในช่วงเช้านี้ก็จะมีว้าวนะคะวันนี้นะคะ มีของหวานด้วยนะ มีลอดช่องกะทิสดด้วยนะคะ นี่คือมื้อเช้านะลอดช่องกะทิสดนะคะอุ้ยน่าอร่อยมากเลยนะ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น สลัดนะคะ เพื่อสุขภาพสำหรับสาวๆนะสาวๆท็อปอัพทูริสจะต้องสวยแล้วก็รวยเท่านั้นนะคะ เราก็จะมีสลัดแล้วก็หม้อนี้นะคะ ก็จะเป็น ข้าวต้ม นะคะข้าวต้มหมูนะคะโอเค ในส่วนนี้น้ำสลัดเราก็จะมีเป็นแบบงาด้วยนะคะ มายองเนสนะคะ แล้วก็ด้านนี้มีเครื่องปรุงอุ้ยน่ารักตะมุตะมิมากเลยที่รักจ๋า เห็นไหมว่าเครื่องปรุงนะคะน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะนี่เลยนะสำหรับใครที่ชอบปรุงนะมีเครื่องเทศให้เยอะเลย แล้วก็ด้านนี้นะคะ มื้อเช้าก็จะเป็น แกงจืดนะคะ แล้วก็ข้าวเปล่าแล้วก็จะเป็นน่าจะเป็นพะแนงนะคะน่าอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นหมูกระเทียมนะคะ และส่วนนี้ก็เป็น ผัดผักรวมมิตรด้วย อันนี้ต้มยำนะคะอุ้ยน่าอร่อยจังเลยที่รัก อุ้ยดูดิ ต้มยำกระดูกหมู ต้มยำกระดูกหมูซึ่งโอ้โหชิ้นใหญ่มาก น่าอร่อยมากนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นแฮมไส้กรอบนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแตงโม แคนตาลูปนะคะ ทุกคนและด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มก็จะเป็นในส่วนของนมสดนะคะ นี่คือนมสดแล้วก็น้ำส้มนั่นเองนะ และส่วนนี้นะคะก็จะเป็นขนมปัง ไว้ให้กับเราทุกคนได้ปิ้งเอง เราจะมีเตานะคะมีเตาปิ้งย่างให้ด้วยนะอุ่นๆจังเลยนะอยู่มุมนี้อุ่นจังเลยนะ และอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นโอวัลตินนะคะ กาแฟ น้ำตาลทุกอย่างเลยให้กับเรา สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ
ดีค่ะทานข้าวด้วยกัน
โอเคนะคะ ทุกคนคะก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของไข่ดาวเพื่อสุขภาพนะคะ ทุกคนอันนี้ของคุณหมีนะคะ วันนี้ทานแค่นี้พอเนาะทุกคนค่ะเนาะก็จะเป็น ไข่ออมเล็ตแล้วก็ไข่ดาวนั่นเองเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยอร่อยไหมคะทุกคน อร่อยครับ ทานให้อิ่มนะคะ ด้านนี้เป็นยังไงบ้างคะสาวๆอร่อยไหมเอ่ย โอเคทานให้อิ่มนะคะคุณฟังสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เต็มโต๊ะเลยค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าไม่ถูกออกไปแล้วนะคะไม่ได้ทานคนเดียว
เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะที่อยู่นี่ค่ะ มาจากสกลนครค่ะ วันนี้มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวในตำแหน่ง Ruby นะคะตำแหน่งนี้ต้องมีรายได้100,000
ยอดมาก
up ขึ้นไปนะคะ ที่จะได้มาเที่ยวนะคะที่นี่เขาเรียกว่า beach มัลดีฟที่เมืองไทยเนาะ
อ่าใช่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 
สวยที่สุดนะคะสวยมากๆเลยนะคะค่ะ ก็เชิญชวนนะคะเพื่อนๆทุกคนให้มาเที่ยวด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ